สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
ในทุกๆวันที่เรามา ฟังธรรมะ ที่เรามาพิจารณาใคร่ครวญ เห็นสิ่งต่างๆที่ มากระทบทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจของเรา นั่นเป็นเวลาที่ ทำให้ธรรมะเกิดขึ้นได้ เวลาที่เราจะมีธรรมะเกิดขึ้นในใจของเรานี้ บางทีสภาวะธรรมต่างๆนี่ ก็เป็นสิ่งที่เรายังไม่สามารถให้คำตอบได้ เราอาจจะยังไม่เข้าใจสภาวะของมัน และไม่เข้าใจวิธีการปฏิบัติมันเกิดขึ้นได้อย่างไร อย่างบางคนนั่งสมาธิไป หรือไม่ได้นั่งสมาธิมีคนพูดอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา นั่นได้ฟังผ่านทางหู เอ๊ะจิตใจทำไมมีอารมณ์เป็นลักษณะนี้ดีบ้างสุขบ้างทุกข์บ้าง เฉยๆบ้าง เรื่องราวต่างๆเหล่านี้มันก็ เป็นธรรมดา แต่ถ้าเรายังไม่เข้าใจ นะกระบวนการการทำงานเหล่านี้ นะคือบางทีมันเกิดขึ้นจนชินจนบางทีเราก็ลืมไปว่าเอ๊ะเราไม่เข้าใจตรงไหนหรือไอ้ตรงที่มันไม่เข้าใจมัน มันฝังรากลึกจนกระทั่งว่าไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจไปอย่างนี้เป็นไป นะก็สามารถเขียนกันมาถามได้ นะโดยมีข้าพเจ้าพระไพบูลย์อภิปุณโญจากวัดป่าดอนหายโศก มาเป็นผู้ที่ตอบคำถามท่านผู้ฟังอยู่เป็นประจำ แต่คำถามที่เขียนมานั้นก็จะมานำมาพูดคุย ในวันพุธ นะซึ่งท่านผู้ฟังสามารถเขียนติดต่อกันมาได้ นะที่เลขที่หนึ่งหมู่แปดตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี หรือถ้าใคร สนใจจะส่งมาที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยก็ได้ อยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตดินแดงกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะคุณทรงพลแล้วก็เจ้าหน้าที่หลังไมค์ต่างๆก็จะจะส่งนำมาให้ข้าพเจ้าตอบในรายการต่อไป ส่วนถ้าใครสะดวกทางอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ก็ไปที่ เพียวธรรมะ ดอท คอม พี ยู อาร์ อี ดี เอช เอ เอ็ม เอ็ม เอ ดอท คอม หน้าของรายการธรรมะรับอรุณ นะส่งมาแล้วข้าพเจ้าก็จะได้รับอีเมล หรือทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเว็บไซต์ก็จะนำ ส่งต่อมาให้ คำถามต่างๆที่มาตอบให้ฟังนั้นก็จะเป็นบทวิเคราะห์ด้วยความรู้ความเข้าใจของตัวข้าพเจ้าเอง นะซึ่งเมื่อท่านผู้ฟังฟังแล้ว นะก็ลองนำไปพิจารณา นะส่วนที่เป็นประโยชน์เป็นกุศลเป็นธรรมเป็นวินัย นะชอบด้วยเหตุผลก็ขอให้นำไปปฏิบัตินะเพื่อให้เห็นชอบในธรรม นะส่วนไหนที่ยังไม่ชัดเจนยังไม่เข้าใจนะก็อาจจะเขียนมาถามใหม่ได้ โดยหลักเกณฑ์ที่ข้าพเจ้าใช้ในการตอบคำถามนั้น ก็มาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าประกาศเอาไว้สอนเอาไว้ แต่ตัวข้าพเจ้านั้นไม่ได้สอนแต่นำหลักเกณฑ์นั้นมา บอกต่อการบอกต่อกับการสอนนั้นไม่เหมือนกัน นะการบอกต่อด้วยข้อมูลตามความเข้าใจที่ข้าพเจ้าได้ร่ำเรียนรู้มาเรียนมาตัวท่านฟังก็จะต้องเป็นผู้ที่เรียนรู้จากสิ่งที่พระเจ้าสอน นะด้วยการที่ศึกษาเองบ้างด้วยการฟังจากรายการวิทยุบ้างด้วยการฟังจากพระองค์นั้นองค์นี้บ้างด้วยการฟังจากคนนั้นคนนี้บ้าง ตรงไหนที่สอดคล้องรับกันกับที่พระเจ้าสอนเอาไว้นะเราใคร่ครวญแล้วเห็นเหตุผลในการที่เราจะทรงจำไว้ในใจได้ก็นำมาทรงจำไว้นั้นจะเป็นประโยชน์มากทีเดียว แต่ส่วนไหนที่ยังไม่เข้าใจ ยังมีความกังขายังมีความเคลือบแคลงเห็นแย้งอยู่นั่นก็เป็นโอกาสดีที่จะมาเขียนถามได้ คือเราก็มีความที่ ยุติธรรมกันท่านผู้ฟัง ตอนนี้พระเจ้าไม่อยู่แล้ว นะเป็นความ ชิบหายท่านผู้ฟังความชิบหายใหญ่หลวงของสัตว์ทั้งหลาย แต่จะไม่มีใครมายืนยันว่า อะไรถูกอะไรผิดให้ได้ ใหม่นะคือที่ที่ยืนยันไว้ก็มีอยู่แล้ว นะจะไม่มีใครที่จะมายืนยันว่าอันนี้ถูกจริงหรือเปล่าเพราะว่าที่ยืนยันนั่งยันกันนี่ก็ ไม่รู้ว่าคนที่ ยืนยันนั่งยันนี่เขามีความรู้ความสามารถเท่าไหร่ แต่ตัวข้าพเจ้าเอง แต่บางทีสิ่งใดที่รู้มาเรียนมามีประสบการณ์ต่างๆมามาคุยให้ท่านฟังฟังเนี่ย ก็อาจจะมีความเห็นต่างๆกันไป เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้กัน นะเพื่อที่จะให้มีความกระจ่างแจ้งในธรรม นะให้ธรรมะที่พระเจ้าได้ค้นพบประกาศไว้เนี่ยเป็นธรรมที่มะที่ตนต่อการเพ่งพิสูจน์ได้ ในวันนี้เรามีจดหมายท่านฟังเป็นคำถามที่ส่งมาทางเว็บไซต์ นะของคุณบุพเวศ นะเป็นลูกศิษย์จากทางจังหวัดเชียงใหม่ คุณลูกศิษย์ได้เขียนถามมานะเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะของจิตที่มีสติสมบูรณ์ สภาวะของจิตที่มีสติสมบูรณ์เป็นอย่างไร นะตามมาอย่างนี้ นะโดยคุณบุพเวศมีความเข้าใจว่า คือไม่ว่าเราจะคิดพูดทำอะไร นะเราต้องรู้อยู่เสมอไม่ทราบว่าอย่างนี้ถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็มีข้อที่สองก็คือถามว่าถ้าการรับรู้นั้นนะเราตามไม่ทันในสิ่งที่เห็นแต่เรารู้ไม่ได้ว่าไม่ได้ปรุงแต่งต่อไป ลักษณะการนี้เรียกว่าเหลือสติหรือไม่ นะหรือว่าทั้งหมดนี้เป็นอาการของขันธ์ทั้งห้าล้วนๆ ถ้าเป็นอาการของขันธ์ทั้งห้าล้วนๆตัวจิตก็คือผู้ที่รับรู้อาการทั้งหมดนั้นใช่หรือไม่ เอาแค่ทีละส่วนก่อน ถามว่า สติ สมบูรณ์เป็นอย่างไรจิตที่มีสติสมบูรณ์เป็นอย่างไรเอาคำหมายของคำว่าสติก่อน สติแปลว่าการระลึกได้ ระลึกถึงสิ่งที่ทำจำคำที่พูดแล้วแม้นานได้ ระลึกได้ ระลึกถึงสิ่งที่ทำจำคำที่พูดแล้วแม้นานได้บางคนก็แปลว่าระลึกรู้ ภาษาไทยนี่มันสับสนนิดหนึ่งนะ สติก็ใช้คำว่าระลึกรู้มีคำว่ารู้ใช่ไหม สัญญาก็คือหมายรู้วิญญาณก็รับรู้ เวทนาก็รู้สึก แต่มันมีสี่คำ มันสี่รู้นะเอาอีกครั้งหนึ่งนะเวทนารู้สึก วิญญาณรับรู้สัญญาหมายรู้สติระลึกรู้ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ที่รู้รู้รู้นี่มันรู้อะไรสมาธิติก็ยังมีความรู้ รู้ชอบเห็นชอบอีก มันมีความรู้ในอริยสัจสี่มันเลยมึนๆกันไปหมด นั่นทีนี้ภาษาบาลีเขาค่อนข้างชัดเจน นะภาษาบาลีค่อนข้างชัดเจน อย่างความหมายของคำว่าวิญญาณคือการรับรู้ รับรู้คือวิญญาณชัดเจนไปเลยนั่นคือคุณรับรู้สิ่งใดจบ ส่วนสติคือการระลึกได้นะนี่ชัดเจนสติคือการระลึกได้จบ ส่วนสัญญาคือความหมายรู้อย่างเช่นเราหมายรู้ในนี้เป็น เสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงเสียงภาษาไทยในเสียงคำเทศความหมายรู้ นั่นก็เป็นอีกอันหนึ่งคือรู้ได้ว่าอันนี้เป็นอะไรในคนละเรื่องกัน เรามาเฉพาะเจาะจงของคำว่าสติก่อนสติ สติคือความระลึกได้ ระลึกถึงอะไรระลึกถึงสิ่งที่ทำสิ่งที่ทำนะ จำคำที่พูดแล้วแม้นานได้ นะนี่ที่พระเจ้าให้ความหมายไว้ระลึกถึงสิ่งที่ทำจำคำที่พูดแล้วแม้นานได้ เช่นอะไร ยาม เฝ้าประตูให้คนนี้เรารู้จักให้เข้าคนนี้เราไม่รู้จักไม่ให้เข้า นะแค่นี้เองคือระลึกได้ว่าคนนี้เรารู้จักคนนี้เราไม่รู้จัก ระลึกรู้อะไรรู้จักไม่รู้จักอะไรก็คือรู้จักกุศลไม่ให้อกุศลเข้า นะไอ้เจ้าที่อกุศล เราไม่ให้เข้า รู้จักรู้อะไรต้องรู้กุศล นะเพราะฉะนั้นถามว่าจะเอาอะไรเป็นฐานที่ตั้งแห่งการระลึกถึงได้บ้าง แล้วก็มีกายเวทนาจิตธรรมใช้กายใช้เวทนาใช้จิตใช้ธรรมเป็นฐานที่ตั้งแห่งการระลึกถึงได้ถ้าเราอธิบายคำว่าระลึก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 เนี่ย ก็คือนึกได้นั่นเองจำได้ แต่จำได้ไม่ใช่สัญญานะสัญญาคือความหมายรู้มันต่างกับสติ ตรงที่ว่าสัญญาเนี่ยคือการที่เราเหมือนกับเราเก็บข้อมูลไป นะใส่แล้วก็เก็บข้อมูลไว้ นะคือถ้าเราอธิบายถึงความจำในสมัยปัจจุบันที่นักวิทยาศาสตร์ก็เรียกว่าความจำความจำภาษาอังกฤษก็ใช้ว่า memory เนี่ย ความจำหรือ memory เนี่ย ถ้าไปถามนักประสาทวิทยา นะ neurologist นักประสาทวิทยาเนี่ยเขาจะอธิบายเรื่องความจำไว้สามส่วน นะคือส่วนแรกคือส่วนที่บันทึกคือใส่ข้อมูลลงไป นะส่วนที่สองคือส่วนที่เก็บเอาไว้ นะซึ่งจะเกี่ยวข้องกับระบบการทำงานของประสาทเส้นประสาทนะความจำสั้นความจำยาวความจำเสื่อมอะไรต่างๆบ้างและส่วนที่สามคือการดึงออกมาการดึงออกมานะส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองเนี่ยคือสัญญาคือความหมายรู้คุณเก็บเข้าไปคุณบันทึกเอาไว้ นะส่วนที่สามคือการดึงออกมาคือการระลึกนั่นเองนี่คือตรงนี้คือสติ นะตรงนี้คือสติ ถ้ามันไม่มีอะไรเก็บไว้เนี่ย มันก็จะไประลึกไม่ได้เช่นเราไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเราไม่รู้ภาษาเกาหลีเราไม่รู้ภาษาจีนนะสมมติเราไม่รู้ก็คือไม่มีข้อมูลไม่มีความสัญญาในเรื่องภาษาเหล่านี้ เราจะไประลึกได้ไงก็ระลึกไม่ได้ ระลึกไม่ได้ หรือถ้าเราไม่เคยเรียนอสุภสัญญาอสุภะมันคืออะไร นะพระพุทธเจ้าสอนถึงเรื่องความเห็นความเป็นของไม่สวยงาม นะผมขนเล็บฟันหนังบ้างนี่ไม่สวยงามเราไม่ได้เคยเรียนตรงนี้ไม่ได้บันทึกเอาไว้เราจะไปมีสติระลึกถึงอสุภสัญญาได้ไงไม่ได้ นอกจากว่าเราเคยจะเรียนมา บางคนเรียนมาข้ามภพข้ามชาติใช่ไหมคุณระลึกได้เพราะว่ามันมีสัญญานี้มาก่อน อ้าวถ้าเราไม่เคยเรียนอย่างภาษาบางภาษาเนี่ยบางคนเก่งมาตั้งแต่เกิด มันก็อาจจะเคยระลึกได้ตรงนี้มาก่อนอาจจะมีความสามารถที่ได้เคยเรียนมารู้มาอยู่ในจิตอยู่ในจิตลึกๆนู้นแต่อย่างบางภาษาบางคนไม่กระดิกหูเลย นะก็ไม่สามารถจะเรียนได้รู้ได้เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรบันทึกลงไปก็ต้องเรียนใหม่รู้ใหม่ก็คือสร้างสัญญาใหม่แต่สติคือตรงที่ระลึกออกมาเนี่ย นะมันคือสติคือการระลึกได้เพราะฉะนั้นระลึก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 เนี่ยก็คือ ดึงเอามากลับมาจากอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งในกรณีนี้แต่ถ้าเรามาดูตัวอย่างเปรียบเทียบของ นายยามนายทวารที่เฝ้าประตูยาม นั่นก็คือระลึกว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล นะใช้อะไรเป็นฐานที่ตั้งแห่งการระลึกถึงใช้กายเวทนาจิตธรรม ระลึกรู้แล้วว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลก็อย่าไปอยู่ในสิ่งที่เป็นอกุศลให้เรามามาระลึกถึงสิ่งที่เป็นกุศล ทีนี้ถ้าจิตเรามีกุศลอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม อันนี้ก็ชื่อว่าเรามีสติสบายแล้ว นะเรามีสติสบายแล้วก็นิ่งคืออาจจะไม่ได้นิ่ง นะอาจจะมีคิดนั่นคิดนี่แต่ว่าเราคิดแต่เรื่องกุศลเราก็สบายอยู่แต่ถ้าจิตมันเผลอไปคิดเรื่องอกุศลอะไรปุ๊บเพราะว่าคุณต้องมีสติปล่อยตรงนั้น นะ ใช้กายเป็นฐานที่ตั้ง นะใช้จิตใช้เวทนาใช้ธรรมะเป็นฐานที่ตั้งในการที่จะระลึกถึง ให้จิตเนี่ยอย่าไปก้าวลงในดินแดนที่เป็นอกุศล นะระลึกดึงมา ก็เรียกว่า ปล่อยตรงนั้น นะเราดึงมาจากจุดที่เป็นอกุศลให้มาอยู่ในแดนที่เป็นกุศล การระลึกถึงตรงนี้นี่นี่คือสติ นะคือสติ เช่นว่าเราจะไปคิด คิดอะไรก็ไม่รู้บางทีคิดเรื่องดีก็มีคิดเรื่องไม่ดีก็มีเอาเราฝึกที่จะมานึกถึงลมหายใจอันนี้คือฝึกก่อนนะฝึกคือบางทีคิดเรื่องดีมันก็ดีละแต่คิดเรื่องไม่ดีอันนี้มันไม่ดีแน่ ใช่ไหมเรางั้นเราฝึกในการที่จะ ละ วางสิ่งต่างๆมาระลึกถึงลมหายใจ นะระลึกถึงลมหายใจ การระลึกถึงตรงนี้ก็คือฝึกเพื่อที่ให้จิตนั้น มีกำลังในการที่จะปล่อยสิ่งนั้นนะมานึกถึงสิ่งที่เป็นฐานที่ตั้งได้ อันนี้ก็เป็นลักษณะนี้ ทีนี้ คำถามที่ถามว่า สมบูรณ์สติสมบูรณ์เป็นยังไง ก็คือลักษณะของสัมมาสตินั่นเอง สัมมาสติก็คือมีกายเวทนาจิตธรรม นะเรามีกายเวทนาจิตธรรม นะอยู่อย่างมีสัมปชัญญะ นะก็คืออยู่ในทุกอิริยาบถต่างๆนะรู้ตัวรอบคอบในการเดินการไป ไม่ให้จิตเราเนี่ยไปอยู่ในแดนที่เป็นอกุศล นะไม่ให้จิตเราไปอยู่ในแดนที่เป็นอกุศล ถ้าจิตเรามี จิตเราไม่ไปอยู่ในแดนที่เป็นอกุศลใช่ไหม ชื่อว่าคุณมี มีสมาธิในระดับหนึ่ง นะคุณมีสมาธิในระดับหนึ่ง หมายความว่าจิตถ้าจิตตรงนี้เป็นหนึ่งอยู่ นะมีสติอยู่ นะจิตเป็นหนึ่งมีสติ นะมีสัมมาทิฏฐิ นะศีลอะไรต่างๆคุณก็เรียบร้อยมีสัมมาทิฏฐิมีสัมมาสังกัปปะตรงนี้ จะเรียกว่าเป็นสมาสมาธิจิต ตรงนั้นก็เรียกว่ามีมรรคแปดเกิดขึ้นแล้ว นะมีมรรคแปดเกิดขึ้นปุ๊บ นะถ้าเราเห็นสัมมาทิฏฐิได้อย่างถูกต้อง นะนี่เราก็สามารถที่จะทำ มรรคนิพพานนะคือผลนะให้แจ้งได้เป็นขั้นเป็นตอน คำถามที่คุณลูกศิษย์จากจังหวัดเชียงใหม่ถามมาก็คือว่าใช่หรือไม่ นะถ้าเราจะพูดคิดหรือทำอะไรเราต้องรู้อยู่เสมอ คือการพูดคิดหรือทำอะไรต้องขอถามความหมายว่าไอ้รู้อยู่เสมอเนี่ยหมายความว่าอะไร นะรู้อยู่เสมอถ้าเป็นวิญญาณ นะเออเราก็ต้องรู้แน่นอนเพราะมันเป็นวิญญาณคือการหมายการรับรู้ถูกไหมการรับรู้ทางกายทางวาจาทางใจนะการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็มี นะถ้าในกรณีที่เราปรุงแต่งสิ่งที่เราปรุงแต่งออกไป ถ้ามันเป็นสิ่งที่เป็นความบริสุทธิ์ทางกายทางวาจาทางใจนั้นก็ถือว่าเรามี กุศลธรรมเกิด นะพระพุทธเจ้าเปรียบเทียบ กรณีของสัมมาสังกัปปะ นะกรณีของสัมมาสังกัปปะว่าถ้าสมมติเรามี ความคิดในการเหลียวจากกามความคิดในทางไม่พยาบาทความคิดในทางไม่เบียดเบียนเนี่ยเป็นความคิดทางกาย นะเราไม่มีเราไม่ผิดศีลนะเราไม่ฆ่าสัตว์เราไม่ลักทรัพย์เราไม่ผิดในกามเราไม่แกล้งกล่าวเท็จนะพวกนี้คือกายวาจาใจนะ กายวาจาใจที่เป็นบริสุทธิ์เนี่ย ถือว่าเรามีสติละ เรามีสติละ เปรียบเทียบกับอย่างนี้เรื่องของใจเรื่องของสัมมาสังกัปปะเปรียบเทียบกับว่า เราเอาควายเอาโคเอาวัวควายเนี่ยไปเลี้ยงตามทุ่ง นะทุ่งนี้ก็เป็นทุ่งที่ เป็นทุ่งนาที่เขาเก็บข้าวเก็บอะไรกวาน เกี่ยว เก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะมีแต่ตอข้าวซังข้าวอะไรต่างๆเขาก็ทำว่าเออวัวอยู่ตรงนั้นสบายใจจบ นะแต่ถ้าเป็น นาข้าวที่ยังมีข้าวกล้าอยู่ นะข้าวกำลังออกรวงอยู่ นะคนเลี้ยงนี่จะต้องคอยระวังมากไม่ให้เจ้าวัวควายนี่ไปกินข้าวของเขาไปกินต้นข้าวเขา แต่ประเด็นสิ่งนี้ต้องระวัง นะการระวังตรงนี้คือต้องคอยระวังมีสติจออยู่เต็มที่เลยจออยู่เต็มที่แต่ถ้ามันมันไม่มีอะไรที่จะเป็นอกุศลแล้วเนี่ยก็ทำใจสบายๆเพราะฉะนั้นสติที่พูดถึงว่า ต้องจออยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็คือในลักษณะที่มันมีอกุศลเยอะ นะจิตเราอาจจะมีคิดบ้าบอมีราคะโทสะโมหะมาก นะมากกว่าปกติในเวลานี้หรือว่าได้รับโทมนัสทางกายทางจากราคะโทสะโมหะมากเราต้องมีสติจออยู่เลย นะอันนี้ก็มีสติได้แต่ถ้าปกติจิตของเราไม่ค่อยมีราคะโทสะโมหะมาก เราก็ชื่อว่ามีสติอยู่นะสบายๆอันนี้ได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของคำถามที่บอกว่า เอ่อเวลาที่เราพูดคิดทำอะไรเราต้องรู้อยู่เสมออันนี้ก็ถูกในส่วนที่ว่าถ้าเราพูดคิดทำในส่วนที่ดี อยู่เรื่อยๆนะการรู้ตรงนี้ก็อย่าอย่าไม่ต้องบังคับมากก็ได้ นะไม่ต้องแบบเกรงเพ่งขนาดที่เราว่าเอาใจจดใจจ่อขนาดนั้นก็ชื่อว่ามีสติอยู่ตลอด นะในขณะเดียวกันถ้าในทางที่เราพูดคิดทำสิ่งที่ไม่ดีอยู่เรื่อยเราต้องคอยระวังอันนี้ก็ต้องรู้ในลักษณะที่จ่ออยู่เลย นะจ่อแบบคร่ำเคร่ง นะคอยเพ่งคอยที่จะบังคับจิตอยู่บ้าง ส่วนคำถามที่สองของคุณลูกศิษย์จากจังหวัดเชียงใหม่ก็พูดถึงว่า ถ้าการรับรู้นั้นเราไม่ทันในสิ่งที่เห็น นะเรารู้ว่าไม่ได้ปรุงแต่งไป ลักษณะอาการนี้เรียกว่าเผลอหรือไม่ก็คืออย่างที่ว่า นะถ้าเราอยู่ในแดนที่เป็นกุศลอยู่อันนั้นก็ไม่เรียกว่าเผลอแต่ถ้าเราอยู่ในแดนที่ ผ่านไปเข้าไปในอกุศล นั่นก็ชื่อว่าเผลอสติละ นะเผลอสติละแต่ถ้าเรายังอยู่ในแดนที่เป็นกุศลอยู่นะก็ชื่อว่ายังไม่เผลอสติเพราะว่าอกุศลนั้นยังไม่เกิด ตัวอย่างเฉพาะเจาะจงที่คุณลูกศิษย์จากจังหวัดเชียงใหม่ตามมานั้นก็คือว่า มีในตอนเช้าวันหนึ่งขณะที่นั่งอยู่เฉยๆ ในใจเห็นภาพนักศึกษาแล้วน้ำตาก็ไหลออกมา ในช่วงนั้นก็รับรู้เฉยๆไม่ได้ปรุงแต่ง จากนั้นก็คิดต่อว่าจะช่วยพวกเขาอย่างไร ในช่วงที่กำลังคิดนี้นะสิ่งต่างๆก็หายไปเมื่อใจเราไปรับรู้ในสิ่งอื่นต่อไป นะก็เลยถามมาว่าไอ้ตรงนี้เป็นอะไรกันแน่ทำไมถึงน้ำตาไหลน้ำตาก็ไหลถามว่าใจมีอกุศลไหม นะใจมีความเร่าร้อนคับแค้นวุ่นวายหรือไม่ นะถ้าไม่มีก็ไม่มีปัญหาน้ำตาไหลนี่มันก็ได้หลายสาเหตุนะปีติก็ได้บางทีเรามีความกรุณาอย่างนี้ก็ได้ นะครูบาอาจารย์เนี่ยพอท่านเห็นธรรมลึกซึ้งขึ้นไปเนี่ยเห็นสัตว์โลกเนี่ยมันโอ้ยมันน่าสงสาร บางทีน้ำตาไหลก็มี นะนี่ก็อาจจะบอกถึงความกรุณาอยากให้เขาพ้นทุกข์นะก็มีทุกข์อยู่มากทำไมสัตว์โลกมันไม่เห็นทำไมมันบื้ออย่างนี้มันบอดทำไงถึงจะให้เขารู้เขาเห็นแต่บางทีก็น้ำตาไหลมันก็มีความกรุณานี่เป็นลักษณะของความกรุณาก็อาจจะเป็นได้ นั่นคือจิตของเราเราต้องรู้เราต้องฉลาดในวาระจิตของเราเอง นะว่าจิตเราเนี่ยมีกุศลมากหรืออกุศลมาก นะถ้าจิตคุณมีอกุศลมากคุณต้องรีบเลย นะมีความพอใจในการที่ต้องทำให้มันออกไปให้ได้เจ้าอกุศล นะมีความเพียรความพยายามความไม่ถอยกลับความไม่ลดละมีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อที่จะเอาเจ้าอกุศลเนี่ยออกไปให้ได้ นะรีบด่วน นะเหมือนคนที่ไฟกำลังไหม้ศีรษะไหม้เสื้อผ้าอยู่ แต่ถ้าเรามีมีจิตในลักษณะที่ว่าเออเรามีกุศลมากกว่า นะจิตเรายังมีความสงบมากกว่าจิตเรายังมี สติมากกว่าจิตเรายังมีกายวาจาใจที่เป็นบริสุทธิ์มากกว่านะเรายังมีกายที่ไม่ไม่เคร่งครัด นะเรามี สัมมาอาชีวะอย่างนี้เป็นต้น นะเรามีกุศลมากกว่าอกุศลเนี่ยเออก็ให้อยู่ด้วยปิติปราโมทย์นั้นไป นะแล้วก็ทำให้ยิ่งขึ้นไป นะในการที่จะทำอาสวะให้สิ้น นะเพียรพยายามให้ยิ่งขึ้นไป นะก็ไม่ได้เคร่งครัดขนาดว่าต้องรีบด่วน ถ้าเปรียบเทียบกับเวลาที่เรามีอกุศลมากกว่า แต่ก็ทำให้ยิ่งขึ้นไปนี่ต้องเป็นกิจที่เราทำอยู่นะอย่าชะล่าใจอย่าประมาทก็แล้วกันเพราะฉะนั้นการที่มีสติ นะสมบูรณ์ นะในลักษณะของอย่างจิตของพระอรหันต์เนี่ย นะก็คือว่าจิตของท่านนั้นมันไม่ได้มีส่วนที่เป็นอกุศลอยู่ในใจเป็นส่วนมาก นะส่วนมากแล้วมีกุศลอยู่ในใจ นะก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีสติอันนี้เป็นความเข้าใจของข้าพเจ้าท่านผู้ฟัง นะข้าพเจ้าสรุปตรงนี้มาจากอะไร นะมาจากข้อความเกี่ยวกับเรื่องของมรรค นะที่ว่าถ้าเผื่อว่าจิตเราอยู่ในมรรคนะก็ชื่อว่ามี บริขารทั้งเจ็ดอยู่ มีจิตที่เป็นหนึ่งอยู่ นะมีบริขารทั้งเจ็ดอยู่โดยรอบนะก็ชื่อว่ามีสติอยู่ด้วยเหมือนกัน นะจากพุทธพจน์ ที่พระเจ้าได้กล่าวถึงเรื่องของสัมมาสังกัปปะ นะที่ได้ตรัสไว้เกี่ยวกับเปรียบเทียบว่าถ้าจิตเรามีความคิดในทางที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยกามไม่เกี่ยวข้องด้วยพยาบาทไม่เกี่ยวข้องด้วยเบียดเบียน นะก็เปรียบเสมือนกับวัวควายที่เราไปเลี้ยงตามทุ่งนะก็ทำในใจสบายๆว่ามันอยู่ตรงนั้นก็พอ นะไม่ได้ต้องเครียดขัดรีบด่วนขนาดที่ว่าเหมือนกับ วัวควายที่มันไปเดินตามนาข้าวที่ยังมีข้าวอยู่ นะต้นข้าวอยู่อย่างนั้น แล้วก็เปรียบเทียบดูจากการที่พระเจ้าตรัสว่าคนที่มีศีลเนี่ย มีวาจาที่ดีเนี่ยก็ชื่อว่าเขามีสติอยู่ แต่เพราะฉะนั้นการที่เราปรุงแต่งมันก็ธรรมดานะ แต่บางทีเราปรุงแต่งไปในเรื่องดีๆแต่เราคิดปรุงแต่งไปอันนี้ก็ธรรมดาแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่เพราะว่าจิตของเรามันมันไม่อย่างหนึ่งมันก็ต้องอย่างหนึ่งอ่ะ มันไม่ไปรับรู้ใน เรื่องของร่างกายรูปใช่ไหมธาตุสี่ดินน้ำไฟลมมันก็ต้องไปรับรู้ในเรื่องของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณบางทีไปรู้ตัวเอง แต่เพราะนั้นมันก็จะหมุนวนอยู่ในนี้แต่มันก็จะหมุนวนอยู่ในนี้แต่ถ้าหมุนวนอยู่ในนี้แล้ว นะเป็นสิ่งที่เป็นกุศล เออนี่ก็พอจะรับได้อยู่ นะเราก็ทำความเพียรขึ้นไปเพื่อให้สิ้นอาสวะแต่เพราะอาสวะเนี่ยมันเป็นรากของมันมันเป็นเรื่องนองเนื่องมันเป็นหนองเป็นอาหารที่จะทำให้รากคืออวิชชาเนี่ยมันยังโตขึ้นได้อยู่ นะถ้ายังมีอวิชชาอยู่บางทีมันโผล่ขึ้นมาเป็นสิ่งที่เป็นอกุศลอ่านี่เราต้องระวังต้องถ้าถ้าเราแบบเหมือนกับ อยู่ในสนามหญ้าอย่างเงี้ยเราถอนหญ้าออกหมดแล้วใช่ไหมต้นหญ้าเขียวๆไม่มีละแต่มันยังมีรากอยู่ นะผ่านไปสัก อาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะมันเริ่มงอกมาใหม่อ่ะอย่างเงี้ยเราต้องคอยระวัง แต่บางทีเราดูแลอย่างดีนะทุกวันทุกอาทิตย์เราคอยทำความสะอาดสนามนี้ไม่ให้มันมีหญ้ารกเกิดขึ้น นะเหมือนกันจิตของเราถ้าเราคอยให้อาหารอยู่เรื่อยๆ นะอาหารตรงนี้ จะทำให้สติของเราดีขึ้นมาได้ อาหารในที่นี้ก็คือการที่เราสำรวมอินทรีย์นะมีการฟังธรรมะ นะมีการฟังธรรมะมีการสำรวมอินทรีย์พวกนี้จะเป็นอาหารของสติ นะสติเราค่อยดีขึ้นค่อยเจริญขึ้นค่อยสูงขึ้น นะดีขึ้นเจริญขึ้นสูงขึ้นแล้ว เเราจะทำสติสมบูรณ์ให้มันเกิดขึ้นได้อันนี้ดีได้ นะสตินี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากท่านผู้ฟัง พระพุทธเจ้าตั้งแต่ตอนที่อยู่ใต้ต้นไม้โพ ขอไปอยู่อยู่ใต้ต้นไทรอันเป็นที่พักร้อนของเด็กเลี้ยงแพะตอนนั้นลุกออกจากต้นไม้โพมาละ นะก็มาพักผ่อนอิริยาบถอยู่ใต้ต้นไทร นะคือหลังจากตรัสรู้แล้วเนี่ยก็ยังอยู่บริเวณป่าเนรัญชราตรงแถวแม่น้ำเนรัญชราตรงนั้นอยู่ นะอยู่ตำบลขยาตรงนั้นอยู่ นะก็มีวาระหนึ่งที่มานั่งอยู่ใต้ต้นไทรก็มาคิดพิจารณาว่าจะสอน สัตว์โลกเนี่ยได้อย่างไร นะสัตว์โลกจะรู้ทำอะไรเนาะที่เพื่อที่จะให้เขาคลายจากความทุกข์ได้ นะก็จึงได้ระลึกถึงหมวดธรรมที่ชื่อว่าสติปัฏฐานสี่นั่นเอง นะความระลึกนี้ได้เกิดขึ้นในใจระลึกตรงนี้แหละคือการที่มีสติด้วย เห็นไหมพอมีสติแล้วปัญญามันก็เกิดขึ้นได้ นะตรงที่ว่า เราสามารถระลึกถึงสิ่งที่ทำจำคำที่พูดแล้วได้ ในเรื่องที่เป็นกุศลเราระลึกได้ นะระลึกได้แล้วสตินี่แหละ นะเป็นตัวที่จะเป็นทางอันเอก นะทางเดียว นะที่จะพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ สติยังได้ตรัสไว้ในที่หนึ่งว่าเป็นที่แล่นไปสู่วิมุตติ นะวิมุตติหลุดพ้นนั่นเอง เอาง่ายๆเราไม่ต้องรอถึงว่าตอนที่เราเป็นพระอรหันต์แค่เรามีสติเดี๋ยวนี้ นะคุณหลุดพ้นจากไอ้ความที่ภาษาต่างๆมาดึงเราไปสมมติเรามีสติอยู่ในลมหายใจ นะเขาด่าเขาว่าเราปุ๊บเราพยายามที่จะมามีสติอยู่ในลมหายใจปุ๊บเราหลุดพ้นละหลุดพ้นจากการที่เขาด่าเขาว่าหลุดพ้นจากการที่จิตของเราต้องไหลไปตามอารมณ์นั้น นี่ทันทีเลยนะเห็นทันทีเลยนะ สมมติเขา โทรศัพท์มากิ้งกิ้ง หรือเป็นเสียงสัญญาณอะไรสิ่งใดอย่างหนึ่ง เดี๋ยวนี้มันสัญญาณโทรศัพท์มันประหลาดเหลือเกินมีหลายรูปแบบมาก มาเสร็จปุ๊บเรารับสายอ้าวเสียงด่าเรารู้ละรู้ละผ่านมาทางหูละ นะเรามีสติทันทีสติอยู่กับอะไรดีเอาลมหายใจเรานี่แหละปุ๊บ นะเราจิตของเรานี่หลุดพ้นจากอะไร ในเดียวนั้นเราหลุดพ้นจากอารมณ์นะที่เกิดขึ้นอารมณ์อะไรอารมณ์อันนั้นไม่น่าพอใจ นะมันมาอย่างไงมันเกิดจากภาษา มีภาษามากระทบที่จิตจิตคุณยังมีอาสวะยังมีอวิชชาใช่ไหมปุ๊บบุมบุมบุมขึ้นมาอารมณ์มันฟูขึ้นมาละอารมณ์อะไรอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดีใช่ไหมมันจะมาดึงจิตเราไป นะให้จิตเรามาหลอมรวมกันเป็นสิ่งนั้นจิตเราก็จะไม่หนีใช่ไหมถ้าคุณมีสติปุ๊บคุณหลุดพ้นจากอารมณ์นั้นละ นะฟังอีกครั้งหนึ่งนะ สมมติเราเห็นอาหารสักอย่างใดอย่างหนึ่งแม่ชอบใจมากเลยชอบใจมากต้องกินฟาดมันสักสองจาน เอ่อเห็นภาษาปุ๊บนะในใจคิดคิดละ นะมีอารมณ์ชอบใจเกิดขึ้นมีอารมณ์ชอบใจเกิดขึ้นปุ๊บ นะถ้าเราไม่มีสติปุ๊บอารมณ์ชอบใจนี้มันจะมาหลอมรวมกับจิตของเราเพราะอะไรยังมีตัณหาอยู่ยังมีอวิชชาอยู่มันก็มาหลอกคุณว่าอารมณ์เนี้ยกับจิตของคุณเนี่ยมันอันเดียวกันนะจิตคุณเป็นอย่างนี้นะจิตคุณไหลไปตามอารมณ์ละแต่ถ้าเมื่อเรามีสติสติปุ๊บอย่างน้อยเราเห็น ลมหายใจของเราใช่ไหมอารมณ์นั้นก็ของมันไปนะจิตเราก็ยังหลุดพ้นจากอารมณ์นั้นได้บ้าง นะถ้าคุณฝึกดีๆเนี่ย จิตคุณก็จะหลุดพ้นจากอารมณ์นั้นได้อารมณ์นั้นก็แยกของมันไปนะจิตเราก็เป็นส่วนหนึ่งข้าพเจ้าเคยยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของ ใบบัวกับน้ำใช่ไหมอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะมันเหมือนน้ำที่มานะขี้ตมน้ำอะไรที่มันไม่ดีนะจิตของเราก็คือเหมือนกับใบบัวหรือดอกบัวนะพออันนั้นมันเกิดขึ้นปุ๊บเกิดขึ้นจากอะไรผัสสะอารมณ์นั้นต่างๆใช่ไหมชอบใจก็ตามไม่ชอบใจก็ตามถ้าจิตของเราไม่ได้รับการฝึกมาก่อนไม่มีสติไม่มีเครื่องป้องกันเหมือนผ้าคีริ้วเลยจิตเรามันจะซับน้ำมันไว้เป็นตัวของมันน้ำกับผ้าคีริ้วก็เป็นอันเดียวกันเข้ามานะมันก็คือจะเชื่อมหลอมรวมกันและเป็นอันเดียวกันเราคือเขาเขาคือเราเป็นอย่างนั้นไป นะด้วยอำนาจของตัณหาและวิชชา แต่ถ้าจิตเราฝึกดีมีสติใช่ไหม จิตเราฝึกดีมีสติอารมณ์นั้นนะกับใจของเราก็จะเหมือนใบบัวกับน้ำแยกกันไปนะมันอยู่ติดกันอยู่แต่ว่าไม่กลุ่มรุมหุ้มห่อตั้งอยู่ นะไม่กลุ่มรุมหุ้มห่อตั้งอยู่ มันอยู่ใกล้กันก็จริงแต่ว่ามันไม่คล้องไม่ยึดไม่ผัวพัน น้ำกับใบบัวไม่คล้องไม่ยึดไม่ผัวพันแต่อยู่ติดกันอยู่แต่ว่าผ้าคีริ้วกับน้ำนะมันติดกันเลยมันคล้องมันยึดมันพัวพันเป็นเนื้อเดียวกัน นะแล้วมันอยู่ใกล้กันติดกันมันก็คล้องยึดพัวพันกัน แต่ถ้าจิตของเรามีสติปุ๊บ นะเราก็จะไม่คล้องไม่ยึดไม่ผัวพันก็ชื่อว่าหลุดพ้นจากอารมณ์นั้นได้นะขณะนั้น นะแล้วก็ถ้าเราทำอวิชชาให้ มันหายไปได้ นะไอ้ความคล้องความยึดความผูกพันก็จะไม่มีแต่ทีนี้ถ้ารากมันยังอยู่ไง รากคืออวิชชาถ้ามันยังอยู่แต่บางทีเราเผลอสติปุ๊บมันมันไหลไปติดกันละ ไหนที่เป็นดอกบัวปุ๊บมันกลายเป็นผ้าคีริ้วทันทีทันใดอย่างเงี้ยมันก็ไปรับอารมณ์นั้นมาเป็นตัวของเรา หรือบางทีเรา ไม่เชี่ยวชาญยังไม่คล่องแคล่วยังไม่ชำนาญนะเรามีสติบ้างนิดๆหน่อยๆนะก็อาจจะพัวพัน ยึดถือข้องบ้างนิดๆหน่อยๆก็ลักษณะนี้ก็มีได้ แต่เพราะฉะนั้นการที่เราฝึกนะคือพระพุทธเจ้าใช้ศัพท์คำว่าทำให้เจริญนะทำให้เจริญหมายความว่าอะไรนะก็คือหมายความว่าในความเห็นข้าพเจ้านะก็คือหมายว่าทำซ้ำๆนั่นเอง นะอย่างนักกีฬาเขาจะทำให้มันดีขึ้นมาได้เขาก็ฝึกซ้ำๆฝึกย้ำๆนะฝึกด้วยเทคนิคต่างๆนะทำอยู่นั่นนะนะมันก็จะมีความชำนาญมีความชำนาญแล้วคุณก็จะสามารถทำให้เจริญได้ทีนี้บางคนความสามารถไม่เท่ากันในอินทรีย์ไม่เท่ากัน ในอินทรีย์ไม่เท่ากันก็ทำให้เขา อาจบางคนอาจจะทำนิดๆหน่อยๆก็เจริญขึ้นได้บางคนอาจจะทำต้องทำมากหน่อยถึงจะเจริญได้ก็ลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นสตินะตอนก่อน จะปรินิพพานก็ตรัสไว้ว่าสำคัญมากเหมือนกัน นะได้ตอนนั้นนอนสีหสยาอยู่ นะกำลังจะปรินิพพานละ ยามสุดท้ายแห่งราตรี นะก็ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายที่อยู่ในที่นั้นบอกว่า สังขารทั้งหลายมีความเป็นของ สิ้นเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา เนี่ยพวกเธอทั้งหลายจงถึงความพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด คนจะไม่ประมาทได้ท่านผู้ฟัง ก็ต้องมีสติเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำถามของคุณลูกศิษย์จากจังหวัดเชียงใหม่ ในที่ถามถึงเรื่องของความมีสติสมบูรณ์ นั่นก็ตอบไปแล้วในลักษณะนี้มีความละเอียดลึกซึ้งในแง่มุมนี้เหมือนกัน ในคำถามใดๆที่ท่านฟังฟังคำตอบแล้ว นั่นก็ด้วยบทวิเคราะห์ตามหลักความรู้ความเข้าใจของตัวข้าพเจ้าเอง นะซึ่งถ้าท่านผู้ฟังฟังแล้วก็ลองนำไปใคร่ครวญพิจารณา นะหากส่วนไหนเป็นประโยชน์เป็นกุศลก็ขอให้นำไปปฏิบัติเพื่อให้ได้ผลตามชอบธรรมได้ แต่ส่วนไหนที่ยังไม่เข้าใจยังไม่ชัดเจนนั่นก็ขออย่าได้ลังเลในการที่จะเขียนมาถามได้นะข้าพเจ้าก็จะตอบให้ได้อีกเหมือนกัน แต่วันนี้เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ข้าพเจ้าพระไพบูลย์อภิปุณโญขอลาไปก่อนเจริญพร
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์